กิ่งไม้ก็ดังขึ้นทีละน้อย ไฟป่า ไฟป่า เหล่าสัตว์ต่างวิ่งหนีจากต้นไม้ที่กำลังลุกไหม้ ฝูงกระต่ายกระรอกและกวาง พากันหนีเข้าบึงไปอีกฝั่ง เพื่อนเป็ดร้องเรียกแม่เป็ดให้หนีไปด้วยกัน แม่เป็ดกลับนั่งนิ่งอยู่กับรังไข่ของตนเอง ไปเถอะเพื่อนเอ๋ย ลูกของฉันยังไม่ทันลืมตา ฉันจะทิ้งพวกเขาไม่ได้ แม่เป็ดเอามืออุ่นๆคุมไข่แน่น แม้เปลวไฟจะลามใกล้เข้ามา เมื่อไฟมาใกล้จนลมร้อนแผดเผา ใบไม้ร่วงลงราวกับจะสิ้นป่า ทันใดนั้นเอง เมฆสีดำก็ลอยมา สายฝนแรกในรอบเดือนตกกระหน่ำ เปรี้ยง ฟ้าผ่าลงมากลางป่า ฝนหล่นราวม่านน้ำล้างไฟจน